ข้อแรกเลยค่ะ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เพราะตระกูลรอธส์ไชลด์แรกเริ่มเนี่ยก็เป็นเพียงครอบครัวชาวยิว ที่ทำธุรกิจปล่อยกู้ให้กับคนในชุมชนรายเล็กๆ เท่านั้น ข้อที่ สอง ต้องมี mission ที่ชัดเจน อย่างช่วงที่อัมเชลเริ่มทำธุรกิจ เขาก็มีเป้าหมายว่าธนาคารของเขาเนี่ยจะต้องเติบโตเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกให้ได้ ข้อ สาม ต้องทะเยอทะยาน ตระกูลรอธส์ไชลด์ในเยอรมนีเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยานสูงทำให้ตระกูลประสบความสำเร็จและมีอำนาจทุกวันนี้ สี่ โฟกัสกับสิ่งที่ทำ ถึงจะทำธุรกิจหลากหลายนะคะ แต่ว่าตระกูลรอธส์ไชลด์ไม่เคยหลุดโฟกัสจากธุรกิจหลักของตัวเอง นั่นก็คือธุรกิจการเงินและการธนาคาร ข้อ ห้า ค่ะ ต้องสร้างแบรนด์ให้ชัด เวลาที่คนพูดถึงรอธส์ไชลด์ก็มักจะนึกถึงการเงินและการธนาคาร ถึงขั้นที่มีสถาบันการเงินบางแห่งเนี่ยนำชื่อรอธส์ไชลด์ไปใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเลยทีเดียว ข้อ หก เคารพคุณค่าของตัวเอง ลูกหลานรอธส์ไชลด์ปฏิบัติตามประเพณีดั้งเดิมของครอบครัว เคารพรักษาคุณค่าของแบรนด์เอาไว้ ข้อ เจ็ด ความเป็นผู้นำในแบบของตัวเอง รอธส์ไชลด์มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกับตระกูลอื่นๆ พวกเขามอบหมายหน้าที่ให้ลูกๆทำตามจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละคน ข้อ แปด มีการวางแผนระยะยาว ตระกูลรอธส์ไชลด์แต่ละรุ่นเนี่ยเดินตามแผนระยะยาวของครอบครัว เพื่อไปสู่เป้าหมายเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลก